สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันนี้วันนี้ จะมา สาธิตการเพาะถั่วงอกเนาะได้เครื่องอันนี้มาใหม่ <laughs> นี่ได้เครื่องอันนี้มา เพาะง่ายมากเลยแล้วก็ใช้เวลาแค่ สองวันน่ะสองวันไม่เกินสามวันนะคะได้กินแล้ว ถั่วงอกได้ถั่วงอกสวยๆเลย นี่เห็นไหม นี่ ได้ถั่วงอกสวยๆเลยอ่ะ เครื่องเขาจะ ก็คือใส่น้ำตรงนี้นะคะใส่น้ำข้างในนี้ แล้วก็เราก็จะเอาถั่วเขียวก็จะมีตะแกรงเนี่ยตะแกรงก็จะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เพาะง่ายมากเลยอะค่ะคือเขาจะ ก็แค่เราแค่เปลี่ยนน้ำแค่ วันละครั้ง เปลี่ยนน้ำใหม่วันละครั้ง นี่ จะเป็นลักษณะนี้ นี่นะคะ นี่ ก็จะเป็นตะแกรงตะข่าย ก็จะมีให้มาสามอันเนาะเนี่ยสามอัน แล้วก็เราก็เอาแช่ถั่วเขียว เอาถั่วเขียวแช่แช่น้ำอุ่นเออแช่น้ำร้อนแหละ แล้วก็ทิ้งไว้คืนหนึ่งข้ามคืนแล้วเราก็เอามาลงลงในตะแกรงสีเขียวนี้เขาจะมีให้เราสามอันเนาะ ใส่ลงไปแล้วก็เราก็ใส่น้ำคงข้างล่าง ใส่น้ำตรงข้างล่างแล้วมันก็จะมี <coughs> ไอตัวนั้น มันจะมีเดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ แบบนี้เนาะนี่ นี่มันจะมีอันนี้ให้สามอันเนาะเราก็ใส่ ใส่ถั่วเขียวไปให้ตรงเนี้ยในช่องเนี้ยใส่ให้เต็มเลยเต็มเลย แล้วก็เราก็เอาลงไปแล้วก็จะมีมันจะมีแกนนี้แกนนี้สำหรับรดน้ำนี่ใช่ไหม ใส่แกนนี้ลงไป ไปข้างล่างแล้วก็เอานี้ลง โอ้ยแม่ร่วง นี่ ก็เอานี้ลงไปอย่างนี้ แล้วก็มันก็จะมีใบพัดใบพัด ใช้ง่ายมากเลยอ่ะ นี่มันจะมีใบพัดอย่างนี้ใส่ตรงนี้ นี่ ก็จะเป็นแบบพอมันก็จะมีตั้งเวลามันจะมีเพาะถั่วเขียว เพาะถั่วเหลืองแล้วก็มีอีก หลายอย่างให้เราเลือกเนาะแล้วก็เราเพาะอะไรเราก็เลือกเอานั้นเขาก็จะตั้งเวลาเวลาให้เราเองเขาก็จะรดน้ำของเขาเอง เนี่ย ใช้ดี ใช้ดีมากๆเลย แล้วก็ พอไอ้นั้นน่ะเนาะ พออ่า ถึง วันเราจะต้องเปลี่ยนน้ำใช่ไหมคะเราก็ยกยกอันนี้ขึ้นแค่ยกตัวนี้ขึ้นแล้วก็เทน้ำเก่าออกน้ำเก่ามันก็จะแบบว่ามันก็จะแบบ อ่าแดงแดงเหลืองๆอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมันวนวนวนรถไปเรื่อยๆใช่ไหมคะเขาก็จะเป็นสีที่เป็นน้ำเก่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องเทออกเทอันนี้ออกแล้วก็ใส่น้ำใส่น้ำไปแค่ เออเกินครึ่งมานิดนึงแล้วเราก็เอาวางนี้ลงไป แล้วก็แล้วก็ ก็เสียบปลั๊กไว้เหมือนเดิมเขาก็ลดของเขาเองทั้งวันทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะแล้วเราก็จะได้ จะได้ถั่วงอกสวยๆอย่างนี้ สวยนะคะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย สวย เออเพาะกินเองเนาะไม่มีสารไม่มีอะไร เราเพาะกินเองเห็นไหมเนี่ย ก็จะออกมาสวยงามนะคะ สบายๆเราไม่ต้องไป ไปซื้อเราก็เพาะกิน คนไหนที่ชอบกินก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวชอบกิน แต่นี่ชอบเอามาเอามายำใส่ใส่น้ำมันนิดนึงใส่น้ำมันงาแล้วก็ใส่ถ้าเกิดว่ามีงา งาขาวหรืองาดำก็ใส่ไป คลุกคลุกไปหรือว่าจะใส่ซอสสักหน่อยก็อร่อยค่ะ เนี่ยค่ะดูสิ เห็นไหมผัดก็อร่อยนะคะเนี่ยถ้าเกิดใครชอบกินผัดผัดใส่ ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่เกลือดำนี่เพื่อสุขภาพ เนี่ยนะคะ อร่อยดีสดๆกรอบๆก็ <laughs> อยู่ว่างๆนะคะก็ทำไป เนาะ ทำกินเองปลูกกินเอง เพื่อสุขภาพ อ่าสุขภาพดีหาซื้อไม่ได้นะคะต้องสร้างเองค่ะ เนี่ย มีอะไรดีๆก็มาแนะนำนะคะอันนี้น่าสนมากเลยเครื่องนี้ ลุงเอ้ยปู่แกซื้อแกสั่งมาให้ทาง ทางอินเทอร์เน็ตนะคะ แกสั่งมาจากเอ่อ ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> อาลีบาบาเอเลอ หรือว่าอาลีบาบาหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยสั่งมาจากเป็นของชีน่าของจีนนะเนาะ ส่งมาให้ก็ใช้ดีนะคะ ลองลองสั่งมามาใช้ดูก็ได้ เผื่อจะได้กิน ถั่วงอกสวยๆอย่างนี้ค่ะนี่ เดี๋ยววันนี้จะจะผัดซะหน่อย นี่ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ค่ะ